เรามีของเล่นไฮเทคมาให้ดูครับ คุณนสุดาโชว์เข้าไปสิ นี่ อ่ะ ให้เขาพูดอะไรซะหน่อย กดตรงหน้าอกหนึ่งที นี่ วัสดุเป็นพลาสติกนะผ้าคลุมเป็นผ้าจริง ส่วนตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งไคโลเลน วัสดุเป็นยางนะ กดปุ่มตรงนี้ นี่ดาบ แล้วก็กดตรงนี้
Don't fight it. You know you can't.
กดตรงนี้อีกที นึง
I'm immune to the light.
จะเป็นเสียงพูด
No one will stand in our way.
มาสู้กัน ดาร์ธเวเดอร์ interactive ขยับได้ ชวนคุณเข้าไป join to the dark side ได้ เปิดไฟได้ 4,000 บาท
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลย ขยับ full action นะ ส่วนไคโลเรนจะตัวเล็กกว่าหน่อย อยู่ที่ 2,500 บาท
เหมือนโฆษณาเด็กสมัยก่อนนะที่แบบเล่นกันนะ
ถ้าเป็นโฆษณา